อกพาราคอร์ดถือเป็นแฟชั่นไหมคุณเอิญจังมาบอกนะครับอ่ะนี่คือเชือกพาราคอร์ดเชือกพาราคอร์ดมันมาจากเชือกร่มเชือกร่มชูชีพที่เขาใช้สมัยก่อนอะเชือกร่มวัตถุประสงค์ของมันคืออะไร เหนียว ทนเพราะมันต้องรั้งแรงลมไงเราต้องมีตั้งหลายสายในการดึงร่มชูชีพถูกป่ะน้ำหนักเบาและเหนียวของทหารนะคุณเพราะนั้นเชือกร่มสมัยก่อนก็จะมีปลอกข้างนอกแล้วก็มีเชือกข้างในหลายๆเส้นที่มันต้องมีเชือกข้างในหลายๆเส้นก็เพราะว่าบางทีเกิดชำรุด สังเกตไหมเชือกมันจะมี2ประเภทเชือกประเภทแรกคือ ทอเต็มผืน แบบเชือกทั้งเส้นเลยอย่างเงี้ย ทอเต็มผืนกับเชือกอีกประเภทหนึ่งคือมีหลายเส้นมาถักทอเข้าด้วยกัน มีหลายเส้นอยู่ใครอยู่มันอย่างเงี้ยมีเชือกใน7เส้นแล้วก็มีฟลักหุ้มอยู่ หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าไอ้7เส้นนี้มันเกิดขาดสักเส้นหนึ่งเกิดชำรุดมาเกิดเสียสีแล้วมันขาดเส้นหนึ่งมันยังเหลืออีก6เส้นในการรับแรงได้ นึกภาพบอกว่า หรือเกิดอุบัติเหตุโดนเฉือนไหมเนี่ยมันจะไม่ขาดหมดมันจะขาดแค่บางเส้นไอ้เส้นไหนขาดแล้วมันจะปล่อยให้ขาดเลยสมมติโดนแรงเฉือนโดนมีดโดนของมีคมแบบฟลุด ตัดจาก6จาก7เส้นตัดออกไป3มันก็ยังเหลือ3เส้นที่ทำงานได้ แต่ถ้าเป็นเชือกแบบเส้นเดียวๆแบบเนี้ยเกิดแรงตัดฟลุป มันจะล้างให้เชือกเล่นอื่นอะดึงหายไปด้วยนั่นคือวัตถุประสงค์ว่าทำไมเขาต้องแยกเป็นเส้นๆหลายๆเส้น นั่นเองนะครับคือที่มาของเชือกพาราคอร์ด นั่นแหละแล้วพอเขาใช้แต่ก่อนอ่ะพอใช้เสร็จปั๊บร่มชูชีพโดนยิงมั่งมีรูมั่งเขาก็จำหน่ายพอจำหน่ายเสร็จพวกจ่าๆก็จะไปตัดมาทำอะไรมาผูกเชือกรองเท้าบ้าง ขึ้นชื่อว่าเป็นเชือกมาจากทหารมากก็เป็นเชือกร่ม พอเชือกร่มมาเมืองไทยคอบบ้ากงคอบบ้าโกมาก็แลกกันไปแลกกันมาก็เอาเชือกร่มมาขายเชือกร่มร่มอะไรก็มาจากร่มชูชีพนี่แหละ พอมาเอาณปัจจุบันเฮ้ย เชือกร่มมีที่มาที่ไปผลิต Made in USA พี่จีนทำได้ไหมพี่จีนก็ทำได้อ้าวพอพี่จีนทำได้พี่จีนทำไงพี่จีนก็ลดสเปคสินค้าลงมาพี่จีนก็ใส่สีเข้าไปอเมริกาก็มีนะสมัยก่อนนะเขาก็ใส่สีใส่อะไรเข้าไปแต่เชือกอเมริกาคุณภาพจะคือจับงานดูแล้วจะรู้ มันจะแจ่มว้าวกว่าของจีนแต่ของจีนราคามันถูกกว่าเป็นครึ่งเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเอามาทำอะไรเขาก็เอามาทำด้ามมีดพอมันเริ่มมีสีสันเริ่มมีที่ให้ไปของมันเริ่มทำกำไลพาราคอร์ดเริ่มทำเชือกสารพัดประโยชน์เริ่มทำ survival kit มันกลายเป็นแฟชั่นที่มันเป็นแฟชั่นเพราะมันมีหลากหลายและมีหลากสี นั่นคือที่มาของแฟชั่นแล้วก็เริ่มมีการโฆษณาเริ่มมีอินฟลูเอนเซอร์เริ่มมีการนำเสนอเริ่มมีการขายแฟชั่นไหมล่ะ คุณนนท์บอกว่าเดี๋ยวนี้เชือกพาราคอร์ดนิยมนำมาถักตกแต่งหมวกปีกแล้วครับใช่มีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง